สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ อันนี้ก็เข้ามาในแปลงลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับหลังจากพฤษภานะครับอันนี้ก็เดือนสิงหาแล้วหลังจากพฤษภานะครับเราได้ทำการเปิดน้ำมาจนถึงกรกฎานะครับช่วงกรกฎานะครับ เครื่องนะครับหัวกะโหลกหัวบัวรั่วนะครับ ก็ไม่ได้เปิดน้ำมาประมาณเดือนกว่านะครับ ก็กรกฎาสิงหาก็เดือนตอนนี้ก็กลางเดือนแต่กลางเดือนสิงหาละ นะครับก็ชุดที่เราหลังจากพฤษภาเราอัดน้ำนะครับยอดนะครับดูใบใบค่อนข้างที่จะสวยนะครับใบออกมาสวยมากนะครับแต่พอเราขาดน้ำนะครับใบที่ออกมาก็จะออกเล็ก นะครับค่อนข้างที่จะออกเล็กแล้วไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่า มันแล้งจัดปีนี้นะครับแล้งยาวนานนะครับแล้งหลายสัปดาห์นะครับในเรื่องของกรกฎานะครับกรกฎามาจนถึงสิงหาเนี่ยสิงหาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีฝนช่วงนี้พอเริ่มจะมีนะครับแล้วก็หายไปอีก นะครับน้ำเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการเติบโตนะครับ ชุดนี้นะครับก็มีนะครับกำลังออกดอกสังเกตดอกนะครับถ้าไม่ น้ำไม่เพียงพอเนี่ย นี่ครับเนี่ยดอกอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียหายเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าไม่มีน้ำแล้วมันทำให้มัน เหี่ยวมันเฉาแล้วมันจะฝ่อนะครับนี่คือการให้น้ำไม่เพียงพอเราสังเกตดอกครับว่าจะติดเยอะไม่เยอะเนี่ย ลูกจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยเนี่ยครับนี่อย่างนี้ก็คือขาดน้ำนะครับช่วงนี้ครับต้องให้น้ำ ให้เพียงพอเพื่อให้ดอกมันบานเต็มที่แล้วก็ค่อย งดน้ำลงเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ลูกมันติด นะครับแต่ถ้าออกดอกเนี่ยเราต้องไล่น้ำเลยนะครับต้องให้น้ำค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าก่อนที่จะออกดอกเราต้องงดน้ำก่อนเรื่องของการทำดอกแต่วันนี้ก็คือจะมา เข้าน้ำให้นะครับเพราะว่า ชุดนี้เราไม่ได้เน้นเอาเอาลูกนะครับเพราะว่าเราเพิ่งตัดลูกไปเมื่อพฤษภาอันนี้ก็สิงหาเองนะครับถ้าจะเอาก็คือเนี่ยชุดนี้แก่นะครับสิงหาปลายสิงหาเนี่ยเราจะเริ่ม ถ้าเราจะเอาก็ใส่ปุ๋ยแปดยี่สี่นะครับ ยอดชุดนี้เราต้องการ ให้มันแก่แล้วเราก็ต้องทำการให้ออกดอกนะครับโดยการงดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย นี่ครับตอนนี้ก็นะครับได้เปิดน้ำนะครับในระบบ อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนี่เครื่องตัวนี้ของเรานะครับสาม นิ้วท่อสามนิ้วของเรานะครับ กะโหลกนะครับกะโหลกหัวบัวมันรั่วนะครับแล้ว มันเก็บน้ำไม่อยู่พอเราสูบขึ้นมานะครับมันก็ อ่าไม่ขึ้น เราต้องเติมน้ำลงไปนะครับแล้วสูบแล้วพอปิดเครื่องนะครับน้ำก็ไหลหมดวันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหัวกะโหลกสระน้ำนะครับก็ยังลึกอยู่น่าประมาณอ่าตอนนี้ก็ห้าหกเมตรได้อยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ถึงชั้นที่สองชั้นที่สองลงไปเนี่ยก็อยู่ประมาณสักสี่เมตรกว่า ครับสี่เมตรกว่าเกือบห้าเมตรนะครับถ้า อ่าจนถึงก้นเลยน้ำเต็มสระก็แปดเมตรถึงสิบเมตรนะครับความจุ น้ำค่อนข้างจะเพียงพอแต่น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะครับอย่าให้มันขาดนะครับเพราะการเติบโตของต้นไม้ต้องการน้ำ นี่คือนะครับเราทำการการล้างน้ำนะครับเอาใส่น้ำใส่ถังมาเอาใส่ยางนะครับแล้วก็เปิดนะครับใส่ลงไปเติมถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับเราตักจาก ในสระแล้วมาใส่เนี่ยกว่าจะเต็มนะครับก็ประมาณเป็นร้อยลิตรนะครับเพราะท่อสามนิ้วก็ผมใส่ท่อยาวลงไปประมาณเป็นสามเส้นนะครับประมาณสามเส้นได้ ครับอันนี้ก็ เปิด ไล่น้ำเลยนะครับเพราะว่างดน้ำอยู่หลายวันแล้วดูสังเกตเราสังเกตใบนะครับว่าขาดน้ำหรือได้น้ำเพียงพอเนี่ยถ้าใบลักษณะอย่างนี้ นะครับออกมาใบเล็กนะครับแล้วก็ลักษณะ ใบมันจะไม่บานนะครับไม่กลางมันจะ ถ้าบ้านผมก็คือมันหู้ลงเนี่ยครับเนี่ยเป็นอย่างเนี้ยแต่ถ้ามันบานแต่งนะครับนั่นคือน้ำเพียงพอถ้าอย่างนี้คือน้ำมันไม่เพียงพอนะครับใบมันต้องกลางลักษณะอย่างนี้นะครับที่ออกมานะครับใบต้องกลางกว้างใหญ่นั่นคืออ่าน้ำเพียงพอความสมบูรณ์ พอน้ำไม่เพียงพอนะครับอาการใบแห้งใบไหม้ก็จะเกิดเนี่ยครับ จุดนี้ก็คือติดลูกนะครับอาหารต้องไปเลี้ยงลูกแต่น้ำไม่พอนะครับมันทำให้ใบ นะครับไม่ว่าจะออกมาใหม่ นะครับชุดเก่าชุดใหม่ก็จะมีอาการไหม้นะครับ นี่ต้องชุดนี้ลงนะครับฤดูมาในเรื่องของช่วง สิงหาก็ได้ตัดไปบางต้นแล้วนะครับบางต้นก็ยังเหลือ ทุกอย่างนะครับต้องการน้ำมะพร้าวก็เช่นกันนะครับเนี่ยกลุ่มของมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อ่านี่ทลายตกเลยนะครับเพราะว่าความดกมะพร้าวใหม่เพิ่งเป็นปีแรกนะครับมันทลายมันยังไม่รับ นะครับจริงๆอ่ะถ้ามีเวลาเนี่ยเราเอาทลายเนี่ย ให้มันมาติดสอง ทางนี้ นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับไอ้นี่เราเพิ่งเป็นครั้งแรก เนี่ยให้น้ำให้น้ำไม่เพียงพอให้น้ำไม่เพียงพอครับต้นไม้ก็จะโตนะครับได้ดี เพราะเราไม่เปิดน้ำหลายวันเนี่ย ต้องมาดูนะครับบางต้นเนี่ย ปัญหาคือบางทีมดนะครับมดมันอยู่ใน หัวสปริงเกอร์ แต่แปลงนี้นะครับเดี๋ยวน่าจะ ปีนี้นะครับก็จะมาใส่สปริงเกอร์แบบหมุนสามร้อยหกสิบองศานี่เราใช้ฝั่งเดียวอยู่นะครับฝั่งเดียวก็คือน้ำจะได้โดนโดนฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะฝั่งนี้ก็ เนี่ยข้างหลังแห้งไม่โดนน้ำ เนี่ยมุมนี้เราจะไม่โดนน้ำนะครับดังนั้นพอมันโตขึ้นตอนเล็กๆนะครับมาปีหนึ่งปีอันนี้ห้าเข้าปีที่ห้านะครับหนึ่งถึงสามปีเนี่ยใช้อย่างนี้นะครับมันดีกว่านะครับแต่พอหลังนี้เราต้องใช้ตัวหมุน สังเกตไหมครับใต้โคนเนี่ยที่ร่วงเนี่ยคือใบของอาการขาดน้ำนะครับ เนี่ยใบที่ร่วงร่วงเนี่ยครับใบร่วงชุดใหม่เนี่ย นี่คือไม่น้ำไม่เพียงพอแต่มันไม่เป็นไรครับเพราะว่าต้นมันโต ต้นเขาโตแล้วนะครับเขาทนแล้งได้ดีตรงทนแล้งได้นานแต่เขาจะแสดงอาการโดยการ ทิ้งใบ โดยขอบใบแห้งขอบใบไหม้นะครับถ้าในกรณีที่ขาดน้ำ ใหญ่อย่างนี้นะครับเปิดเลยครับ สี่สิบนาทีนะครับ หรือหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดทุกวัน แต่ถ้าในกรณีที่มันแล้งร้อนนะครับเราต้องจำเป็นต้องเปิดทุกวันเนี่ยเหมือนบางต้นเนี่ยครับน้ำพอเราไม่เปิดหลายวันเนี่ยบางทีมันมีขยะ นะครับมีขยะหรือมีมด เข้าไปทำรังอยู่ข้างในนะครับน้ำมันก็จะออก ไม่ดี เนี่ยครับมี ขยะอยู่ข้างใน นี่เราต้องมานะครับต้องเอาออกนะครับไม่ถ้าไม่เอาออกเนี่ยน้ำนะครับมันก็จะกระจายไม่ดี นี่ครับเปิดครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยหัวสปริงเกอร์ นะครับแปลงลำไยคริสตัลก็เปิด สองรอบนะครับรอบละหนึ่งร้อยก็มีประมาณสองร้อยต้นนะครับ สังเกตนะครับใบที่ร่วงที่โคนเพราะว่ารอบที่แล้วเราทำลูกเนี่ยเรากวาดใบที่โคนออกหมดนะครับพอหมดลูกเนี่ย ช่วงแรกเราให้น้ำดีนะครับช่วงหลังไม่มีเวลาแต่ว่าใบปีนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีมากนะครับ จากการดูนะครับเช็คจากหลายปีที่แล้วนะครับที่เริ่มทำมาปีนี้ใบนะครับออกมาค่อนข้างจะดี เนี่ยครับนั่นคือใบเก่าที่เราแห้งกับใหม่ตอนนี้นะครับติดลูกเป็น สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลนะครับตัวนี้ใช้วิธีการตัดแบบกิ่งใหญ่หมดนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ มาดูนะครับเรื่องของระบบน้ำในการทำเกษตรนะครับ หัวใจสำคัญมากเลยนะครับน้ำ หน้าแล้งหน้าร้อนจำเป็นต้องใช้ หน้าฝนนะครับบางครั้งฝนทิ้งช่วงไม่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยมืดมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็ตกตกหนึ่งวันแล้วมันแล้งไปอีกหลายวันนะครับตกเสร็จนะครับอีกวันหนึ่งอากาศร้อนอุณหภูมิสูงครับมันไม่เหมือนสมัยก่อน วันนี้กล้วย กล้วยหอมนะครับสุกอยู่แล้วก็ มีนกนะให้นกมากิน โอเคนะครับเรื่องของน้ำนะครับก็ ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับผลผลิตเราจะได้เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราไม่มีน้ำให้นะครับผลผลิตเราก็น้อยลงบางพืชบางชนิดก็โตนะครับแต่ว่าผลผลิตไม่เยอะ นะครับแต่ถ้ามีน้ำก็ช่วยผลผลิตก็อาจจะเยอะนะครับผมโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปัดมาจุนมาด้วยครับสวัสดีครับ